ครับ มื้อนี้ก็วันที่15ครับ15หลังจากไปเป็นกรรมการ แมตช์ 50,000 สองหัวของหนองแวงเดือดมาครับ ครับมื้อนี้ มื้อวานนี่ก็ไป งานศพอยู่เมืองเลย ก็เลยบ่มีเวลา ขนปลามื้อนี้ อีกมื้อหนึงครับ มื้อนี้อีกมื้อหนึงสำหรับปลาปลาอ้วนครับได้มาขนปลา ครับ ได้มาขนปลาครับ ขนปลาไปอัดลงอีกครับ ไปอัดลงให้มันแน่นครับแน่นปลาบ่มีปัญหาครับ ครับ สำหรับผู้ใดต้องการครับก็บ่ทันได้หมดดอกครับ
หอดบ่15โอ้หอดบ่16
เออบ่16ล่ะลูกเอา15 15เหลือ12
ผมก็ นี่ครับ น้ำ บ่บกก็แหะบกวัดแล้วลงมาแล้วครับ ครับ ผมบอกว่าจะเฝ้า ให้เพิ่นสูบหมดครับคอยลากเอาครับ ครับคือรับปากว่า ครับสิขนไปหมดครับ ครับ ก็งบโอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วข้างบุญโอ้ยหลุดออกแล้วออกแล้ว
เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม
เฮ็ดไหมเฮ็ดเสียงแรงเฮ็ดเสียงแรงไว้ครับเฮ็ดเสียงแรงไว้ มันลาก ยาก ครับ สำหรับมื้อนี้ครับสิเอาไปลงหนองบัวน้อยเด้อครับสิเอาไปอัดลงหนองบัวน้อย ครับซึ่งฝนตกครับมื้อนี้วันที่15เขาว่ามันสิตกฮอดวันที่เท่าใดล่ะ18ติครับ ตกฮอดไสก็มันตกโลดครับน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ยังมีหน่อยอยู่ สิไปย้านอิหยังอยู่ใต้ฟ้ามา เรื่องฟ้าเรื่องฝนแฮ่งตกแฮ่งดีตัว ครับ ดีบ่ดีมันท่วม ได้ใช้ดังนึง <laughs> ปลานี่ครับมีทุกไซครับ หา ครับหาดวงดีครับหาวาสนามีหาได้เปิดแสนสามหัวครับเมาสิเล่นปลา 1.5 แล้วก็ปลา3 โลครับ เล่นปลา3 โลแล้วก็ปลาน้ำหนักสูงสุดครับนี่ครับปลาสวายซุ่มนี่ครับ
เอาเลี้ยมาตั้งไว้
ครับ ปลาสวายซุ่มนี่ครับ มันสิ
มันดีแล้วเรีย
ได้ปลา ไส้3พอดีครับนี่ครับปลาไส้3 เอาสิอัดลงหลายนะครับ
มันแตก ไปหาเตะ
เอาสิอัดลงหลายครับปลาสวายไส้3นี่ก็สิอัดไว้ทา
ตั้งไว้แข้ง
ฮะ ครับหาได้เปิดแมตแสน
จับหูไว้จับหู
ครับ
จับหูไว้มันก็บ่อยู่ดอก
ไว้
หาได้เปิดแมตแสนสามหัวครับ เขาก็เอาไปไว้ซะก่อนละครับ
กระโดดออกมา
ซ้ำมันมีป่านี่คือขนไปอัดลงไว้ครับ มันต้องกินแล้วครับเบ็ดนี่ผมจะเฮ็ดให้มันกิน ครับ เอาขึ้นไป
เขียนมันกินน้ำ
25เหลือ22ไป ครับ มื้อนี้ก็ครึ้มมัดมือครับเหมาะสำหรับการแก้ป่าครับ ครึ้มหลายออกที่อากาศ ออกในน้ำก็บ่ค่อยมีครับ ครับมันบ่แม่นแนวดีคือกันครับด้วยหลักวิชาการ ครับ ถ้ามันครึ้มหลายครับ บ่มีแดดส่องลงฮอดพื้นครับ มันสิเกิด เห็นบ่ว่าฟ้าไหม้ฝนไหม้น้ำลงปลานิ่นตาย มันก็ตายครับมันบ่มีออกซิเจนหายใจครับ พี่น้องต้อง ขับศึกษาเขาให้มันถึงแก่นเอาเถอะ ปฏิบัติเอาเขาใหญ่อ้วนเราคือเพ้อเจ้อแท้วะ <laughs> เขาก็ว่าไว้จังซั่นเราก็มีปาก ครับเห็นบ่ยาม ฟ้าไหม้ฝนไหม้มาน้ำลงครับปลานิ่นส่วนมากมันสิตายหลายครับเพราะว่ามันครึ้มแล้ว ครับอากาศ แสงอาทิตย์ส่องบ่ ฮอดพื้นดิน ครับพื้นน้ำครับ เฮ็ด ให้ อากาศมันปิดครับ ปลานิ่นบ่มีออกหายใจก็ ในที่สุดก็คือดอส ครับดอสต้องออกภาษาอังกฤษนะครับดอสเพราะว่าไปอยู่ บ่อนารุสิทธิ์ครับฝรั่งมาหาครับ โอ้ฝรั่ง ครับอาจารย์หมู เว็บ อีสานครับ จนเราบ่อยากหนีไปไสพุ่นแล้วเราบอกฝรั่งเก่งหลาย <laughs> ครับคลิปนี้ก็อาจารย์หมูก็ บ่ได้ขายหน้ากันนะครับเว้าความเป็นจริงโอ้เราเก่งภาษาครับ เราเว้ากับฝรั่งปานเว้า นั่นสมเป็นครูบาอาจารย์อยู่ครับ
เนี่ยสร้างไปไงเบิด
บ่แม่นว่าอยู่ๆมาพี่เด้ <laughs> เอาโอเคครับ คลิปนี้ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกสักคลิปหนึ่งครับสำหรับวันที่15ครับ เดือนกันยาครับ
น้อยบ่มีกี่รอบเท้าเนาะ
ครับ 15กันยาครับโอเคครับ